走れソリよ風のように月見原を。
คุณไม่ต้องห่วง ผมได้ทำการหยุดเจ้าตัวพันธรุนี่ไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปดูคลิปกันต่อดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็นี่ก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่วันที่เก้า อีกประมาณเอ่อนั่นแหละวะสิบกว่าวันมั้ง ก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว ผมก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนเนี่ย ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ก็คือจะบอกว่าผมจะมาเล่น Overwatch เพื่อเป็นการฉลองวันคริสต์มาส แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูซิว่าช่วงปีเนี้ยมันยัง <laughs> มัน มัน มันยังจะแบบว่าคึกคักอยู่ไหมนะ ช่วงปีแบบก่อนจะขึ้นปีใหม่เนี่ย ผมจะเล่นเป็น เน้นพวก damage กับ support แล้วกัน โอเค ไป โอเค ก่อนช่วงที่เรารอแล้วก็จะมาทำการ เอ่อ เช็ค practice range กันดีกว่า practice practice range เออ นั่นแหละ โอเค เราก็เริ่มกันด้วยที่ตัว ตัว Soldier เจ็ดสิบหกแล้วกัน เรามานั่ง เรามานั่งดู เอ้ย Reaper ดีกว่า นี่ โคตรเท่ เรามาดูกันดีกว่าว่า ช่วงรอเราทำอะไรได้บ้าง ช่วงรอแล้วก็ไม่มีอะไรทำ แล้วก็ทำการแบบว่านั่ง test skill ไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย โอ้ test skill เล่นไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เจอแล้ว เจอเฉย เอาแล้วครับ เราเจอ เรามาเล่นที่ด่านเนปาลเอ้ย เอาไม่ได้ support เหรอ ตายห่าทีนี้ทำไงดี อ่ะตัวนี้ละกัน ลูซิโอ เล่นไม่เป็นนะเนี่ย อันนี้คือเล่นไม่เป็นนะ ลูซิโอ เล่นไงก็ไม่รู้ ไม่ให้ support ก็เล่น support แม่งเลย No Fox นี่ skin สวยเนี่ยตัวนี้ นี่คืออะไร เวอร์มีโฮ ไม่เอา Snow Fox เทียวกว่าเยอะ นี่ skin โคตรดี ไม่ต้องห่วงหรอก ผมเล่นกากอยู่แล้ว อย่า อย่าแบบว่า อย่า อย่าแบบ อย่าหวังว่าเพื่อดูผมเล่นแบบเก่งๆเลย ผมเล่นกากอยู่แล้วจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย เขาเล่นบอลกันเหรอ เฮ้ย ไม่ยิงอะไรกันนะเฮ้ย ไอเนี่ยผม ผมก็ยังงงอยู่ดีว่าปืนลูซิโอสรุปว่ามันมี damage เลย มันยิงยังไงเว้ย คือ คือ <laughs> ยังงง แบบ
ラウンドワン、目標を確保してください。
บูทเลือดเหรอ อันนี้คืออะไร คือมันให้กูทำอะไรวะแบบแบบแบบคือ คือผมก็ยังงงกับไอ้ลูซิโอไว้ว่ามันทำยังไง โอ๊ยไอ้เหี้ย กูจะตาย อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจแล้วเข้าใจละ อ๋อ กูเล่นไปแล้วกูเล่นไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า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 โอ้ โอ้ชิต โอ้โอ้ กูเพิ่งมาเข้าใจเมื่อกี้เลยผมเข้าใจแล้วว่ามันเล่นยังไง แต่ตัว support ตัวอื่นมันไม่มีแล้วเหรอเฮ้ยดีก็ได้อานาก็ได้ เล่นไม่เป็นหรอกเอามาเหอะ
信念を守るべく戦い続け。
เล่นไม่เป็นหรอกเอามาเถอะนะอานาเนี่ยอานา เออนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะตาย เพื่อนมันล็อกเลือดดิ เอาไป แม่งอุ้ยชิบหาย อุ้ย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  เอาไป โอเคมาเล่นอย่างนี้โอเค อุ้ยมันแทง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  โอ้โอ้โอ้ชิต ชิตมันเปิดตีอ่า อย่าหวังเลยอย่าหวังเลยว่าผมจะโหดอย่าหวังอย่าหวังเลยไม่ต้องหวังหรอกครับจริง <laughs> นี่คือมันจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งเหรอเดี๋ยวนะ ใช่ใช่มันจะเพิ่มความเร็วอ๋อนี่คือจะเร็วอ๋อมันจะแว้นเร็วขึ้นนี่ไง แล้วอีก็คือบูทไปอีกใช่ปะ นี่ไง เอาไว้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 ปั่นเอาไว้ปั่น ไม่เด้งแม่ง เก็บเลือดสักหน่อย โว้วเก็บเลือดสักหน่อยยิงสักนิด ยิงสักนิด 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 แน่ เอาวะล่ะ ปังได้เอาไม่โดนยิง โอ้โว้ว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 ขอเลือดหน่อยนั่นแหละมาสิมาสิเด้ง อุ้ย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 มาเล่นคืนมาเล่นคืนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันไล่มันไล่ผมอะมันไล่กู มันไล่กู มันไล่ อ่ะ อ่ะ เด้งไปซะนี่ยิงยิง ยิงอ่ะยิงโอ้ยรอดไปเนี่ยกูจะรอดไปเนี่ย โอ้ยโดนลูกแก้วลูกแก้วมานีอุ้ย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 ลูกแก้วมานีเล่นกู ขอก่อนขอก่อน ไอ้ได้ไปไหนแล้ววะโอลิไอ้โอ้โหโอ้ยไอ้ลูกแก้วมานีลูกแก้วมานี โอ้ชิต ไว้ไอ้นั่นมันโอ้ ไอ้เมื่อกี้แบบ <laughs> วิ่งวิ่งหลบกับไอโอลิไอโอลิสาโคตรนานอ่ะไอ้เหี้ย อ้าว เฟล อยู่แล้วแหละ <laughs> แม่งมีกูอยู่ในทีมกูอยู่ทีมไหนกูแม่งก็แพ้กันหมดอ้าว อ๋อเพิ่งรอบแรกเพิ่งรอบแรก ไม่เป็นไรครับอย่าหวังเลยว่าผมจะเล่นโหดไม่ต้องหวังคลิปนี้บอกเลยว่าไม่ต้องหวังว่าจะเล่นว่าแบบโอ้เนี่ยตึงๆโหดๆไม่ไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีหรอก นะ เพราะว่าตอนนี้มันต้องแบบมันต้องมันต้องเข้าไปมันต้องเข้าไปแบบเขาเรียกว่า ฝูงชน นี่ฮัลโหล นี่ เราต้องเป็นคนแบบว่าสัมผัสทำไมตรี เดี๋ยวอีกนิดเดียวเก๊กนี่เก๊กเก๊กทำไม <laughs> หยอกหยอก แล้วมันทิ้งกระเป๋ากันทำไมไปเลย ไปเลย อ๋อมันเป็นอ๋อมันจะช่วยเพื่อนอ๋อนี่ไง เรา ไม่เกี่ยวเลย อุ้ยอุ้ย โอ้ตายเลยเหรอ เปลี่ยนตัวบ้างเลยกูกูไม่รู้กูเล่นตัวไหนกูกูเล่นตัวนี้แล้วกันกูไม่รู้กูไม่รู้สักอันว่ากูจะเล่นตัวไหนดี แม่งไม่มีตัวไหนเข้ากับกูสักตัวเอาจริง ที่ฝั่งนั้นแม่งคือตึงกันตึงกันมาก อุ้ยอุ้ย อุ้ยเชี่ยมันโดน combo โดน combo ดูฟิตว่ะโดน combo ดูฟิตอ่ะ เชี่ยดูฟิตอ่ะ combo แม่ง เมื่อกี้แม่งแบบแม่งบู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  กูไม่ได้เล่นเลยอ่ะตอนนี้คือไม่ได้เล่นเลยฆ่าใครเอ้ยฆ่าได้ตัวเดียว ไม่ได้ละไม่ได้ละเราเราต้องจริงจังกว่านี้เลย
必要とされてるってことかな。
เฮ้ยนี่เราฮิวให้เพื่อนก่อน ไลฮาร์ดไม่นะไลฮาร์ดกูฮิวไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาอีกแน่ไอ้เนี่ยนี่ไงริปเปอร์ริปเปอร์มึง มึงมันฮิวเหรอมันฮิวมาแน่เลย ยิงไม่ ยิงให้ตัวเองนะ อุ้ยอ๋อไม่ใช่กูไม่ใช่กู ไปไปบัฟบัฟบัฟ บัฟ บัฟเอาดิ ไม่ตายด้วยเห็นป่ะ นี่ บัฟ ทันไม่ทัน อุ้ยอุ้ยทำอะไร คุณเนี่ยทำอะไร บัฟ บัฟ บัฟเลือดอ้าโอ้โห โกงไหมเปล่าเฮ้ย กูเล่น กูเล่นตัวอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้กูไม่รู้จะเล่นตัวเหี้ยเลยอะ กูรู้กูจะเล่นตัวอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ย เมอร์ซี่มา เขาไม่เห็น อุ้ยจ้าโอ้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 ไอ้ปาดเอากูไปละเอากูเอา ไอ้เหี้ยดูฟิตมึงเอา เอ็ม วี พี ไปเถอะไอ้เหี้ยกู แม่ง โหดชิบหายไอ้เหี้ยดูฟิตมึง เอ็ม วี พี ไปเลยนะ แม่งมึง เอ็ม วี พี ไปเลย ไอ้เหี้ยแม่งโหดชิบหายเลยกูว่าดูฟิตต้องได้ Play of the Game เว้ย เชื่อดิ โหดชิบหาย ฮะเอ้าริปเปอร์เหรอ นึกว่าจะดูฟิตนะเห็นแม่งตอดเอาตอดเอาไหนขอดูดิตอนไหน อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะแล้วไงต่ออ๋อตอนนี้ตอนนี้มันมีคุกคีกับฝูงชนนี่ว่ะ ตอนนี้คุกคีกับฝูงชนนี่ว่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วโอเค อ๋อเป็นแบบนี้ อีกสักตาหนึ่งครับอีกสักตาหนึ่งเชื่อผม ไปกูเอาแต่ damage ละ ก็เอาแต่ damage ก็ได้แล้วก็รอไปครับ อุ้ย อืม
ホライゾンルナコロニーに移動します。まもなく突入します。ヒーローを選択してください。
เอาเชี่ยมาแล้วเหรอ โอ้ยคุณเล่นตัวอะไรดีอะทีนี้ Reaper แม่ง กว่าจะมา แม่ง skin นี้สวยนะเนี่ย เอลบลานโชเนี่ย สวยมาก โอ้พระเจ้า
思想が見えるぞ。
อืม
いえ、バナナは結構です。よう。
突入まであとさんじゅう。
<laughs> เอ้ยกว่าจะ
いえ、ここはあまり使用されていないようです。どこか別の場所がいいんでしょうか。いえ、バナナは結構。
ทำมิด
戦うしかないのでしょうか。
なかなか気が利くな。
ご機嫌いかが？
ドクッとしますね。
ไอ้หนู จิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยก
科学の力です。
Five, four, three, two, one。突入開始。
最大の敵、それは汝自身。
คนบุกมา เชี่ย วาร์ปแม่ง เฮ้ยเชี่ยมัน โอ้ย ฆ่ามันดิไปไหนแล้ววะ หนีไปแล้วเหรอ ตายแล้วก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย เชี่ย ตาย เออ นั่นแหละ ก็จะเอาแม่งลง โดนอะไรไม่รู้สารพัด เอ้า เชี่ยเฮ้ยเผลอกด <laughs> อุ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว อุ้ย ไอ้เหี้ยระเบิด กูลืมดู แม่ง หวังสูงไง ตัวนี้ไปก่อน แต่ต้องไปเปิดอันติกลางวงให้ได้เว้ย ความฝันเลยนะเนี่ย เปิดอันติกลางดงเนี่ย เปิดแม่งไม่เคยได้เลย
命の代償は高くつきます。
真の力を解放せよ。
私の邪魔はさせないよ。
คอนเทสจัง
目標
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย นี่ มันตามมาละมันตามมาละ การพัง ตาย แม่ง ฆ่าไปสามคนเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไปเลย กูไม่ได้กูไม่ได้คิวใช่ไหมโอเค เนี่ยซูซิโอ อืม โอ้ นั่นแหละ โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วนะ ตาย โดนเฮ้ยความเยอะคิวสเต็กเลยเหรอ เฮ้ยมีตรงนั้นเห็น ขึ้นข้างบนเดี๋ยว มันต้องมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนเชื่อผมป่ะ โอ้เชี่ยพอดีเลยสัตว์ ทำหน่อย เอาเผลอกดยิงแม่ง ชิเน่ชิเน่ชิเน่ กูได้ไปเปิดกลางดงไอ้เหี้ยกูเสียดายอะ เสียดายอันตีหาย
命の代償は高く。
ตายซะ ตายซะ ตายปะเนี่ย โดยลูกค้า ยิง โอ้ ได้ลักดอดีว่ากระเด็นลงไปแล้วอ่ะ เฮีย กูไม่ได้เพียวเกมหรอกผมไม่ได้เล่นโหขนาดนั้น เห็นป่ะ ไอ้เฮียน่าจะเปิดตีกลางดงได้นี่คือแบบเท่มากอะ แต่อันนี้เล่นโหดจริง มันดีมาก ตัวนี้เล่นโหดมาก คนเนี้ย สุดๆเลยอะ มันใช้จังหวะชุลมุนไงเนี่ยเห็นปะ โอ้นี่ไงผมฆ่าไอ้ยไม่โชว์คิวฟีผมได้ว่ะแบบแบบแบบผมแม่งฆ่าได้มันขึ้นขวาบนผมก็ภูมิใจเลยเว้ย สุดยอด ก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแบบว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ